ฝึกโจทย์ปัญหาไปเรื่อยๆกับพี่ป๊อปทุกวันนะครับแล้วเราจะเก่งเองเขาบอกว่าห้องสมุดต้องการซื้อเก้าอี้เพิ่ม500กว่าตัวโอ้โห ตายแล้วห้องสมุดถ้าท่านจะมีคนมหาศาลนะต้องการซื้อเก้าอี้เพิ่ม500กว่าตัวตัวละ250บาทโอ้โห500กว่าตัวตัวละเท่านี้บาทต้องเยอะแน่ๆเลยคูณกันเห็นปะ ลอจิกที่พี่ป๊อปทำมาตั้งแต่เด็กโหซื้อเท่านี้ตัวตัวละเท่านี้คูณกันครับ แต่มีเงินเพียงเท่านี้ถามว่าต้องหาเงินอีกกี่บาทต้องหาเงินอีกกี่บาทเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่ามูลค่าเก้าอี้เนี่ยมันต้องเยอะมาก นะครับราคาเก้าอี้ ต้องเยอะมาก550คูณ250บาท แต่หนูมีตังเพียง130,000มีเงิน130,000แปลว่าอะไรแปลว่าราคาเก้าอี้เนี่ยมันต้องมากกว่าเงินที่หนูมีอยู่จริงไหมล่ะ นะครับหนูมีตังแค่130,000นะมีเงินเพียง130,000โจทย์บอกว่าต้องหาเงินอีกกี่บาทเพราะฉะนั้นหาเงินกี่บาทหนูก็ต้องไอ้ราคาทั้งหมดเนี่ยลบด้วยเงินที่หนูมีอยู่เช่นถ้าสมมติว่าพี่เปาอยากซื้อของ 5,000 พี่เปามีเงิน 1,000 ก็ต้องเอาเงิน 5,000 ลบ 1,000 เพราะฉะนั้นหาเงิน ก็จะเป็น550คูณ250ลบ 130,000 นะครับ 130,000 บาท นะครับ โอเคจริงๆช่วงนี้นะพี่ป๊อปจะพยายามรณรงค์ว่าพี่ป๊อปจะสอนเรื่องของการแก้ไขปัญหาโจทย์อย่างเดียวไม่ได้เน้นคิดเลขอะไรเลยเพราะว่าเราอยากฝึกกระบวนการความคิดฝึกการแก้ปัญหาให้เด็กๆประถมเพราะเราเล็งเห็นแล้วเด็กๆว่าถ้าเด็กประถมมาฝึกโจทย์ปัญหาเยอะๆวันวันหนึ่งที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะสบายนะครับลอจิกต้องสร้างทุกวันนะครับอย่าลืมนะครับ